ผมว่านะคะอย่างไงทุกคนก็รู้ว <neste menu S 2> ่าโลตัสมีวัตถุดิบอาหารที่สดและคุณภาพดีมากๆอยู่ในชวงนี้เลยผมอยากจะเลือกผลไม้ที่สดและดีมากๆเนี่ยมาทำน้ำนปั่นมาทานได้เลยค่ะได้ยินแล้วมันชื่นใจไหมจ๊ะถ้าชื่นใจ